ส่วนบทเรียนสำคัญเลยที่คิดว่าได้นะครับผมก็คือเรื่องของ MVP หรือ Minimum Viable Product นะ ก็คือเท่าที่ดูมาเนี่ยจะเห็นว่าผมเผลอเลี้ยวไปทำพวกฟีเจอร์ที่ไม่ใช่ฟีเจอร์หลักซะส่วนใหญ่นะเวลานะครับผม ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของหน้าสถิติหน้า leaderboard ระบบแชร์อะไรพวกนี้นะ ซึ่งเอาจริงๆแล้วมันไม่ใช่ core หลักของแอปนี้เลยนะผมสิ่งที่ผมควรจะทำสำคัญจริงๆเลยก็คือควรจะเอาไอ้ระบบเล่นเกมหลักเนี่ยให้ได้เกิดการทดลองเล่นและขึ้นจริงให้ไวที่สุดก่อน อันนี้แหละจะเป็น core หลักที่สำคัญมากกว่าทำให้จริงๆแล้วเว็บนี้อาจจะใช้เวลาทำได้น้อยกว่า 10 วันซะด้วยซ้ำนะ อันนี้ก็อยู่ที่ประสบการณ์นะผมยิ่งหาอะไรมาท้าทายตัวเองหาโปรเจกต์ลองทำเรื่อยๆ ผมก็จะเริ่มวิเคราะห์ตัวเองได้แล้วว่าอะไรสำคัญไม่สำคัญและเราสามารถทำได้เร็วมากแค่ไหน ก็ต้องเก็บเกี่ยวประสบการณ์กันไป สุดท้ายนี้ก็เลยได้เป็นคำคมสรุปสั้นๆนะครับ ก็คือการวางแผนไม่จำเป็นต้องเสร็จสมบูรณ์แบบตั้งแต่ต้น การเริ่มลงมือทำตามแผน จะช่วยให้เห็นภาพและพัฒนาได้มากยิ่งขึ้น